ท่านประธานที่เคารพดิฉันจิราพร สินธุไพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตห้าพรรคเพื่อไทยค่ะ ท่านประธานที่เคารพค่ะจริงๆแล้วการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไม่มาตอบกระทู้ถามสดไม่ได้เหนือความคาดหมายของดิฉันค่ะแต่ว่าด้วยเรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่ที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศดิฉันจึงขอใช้สิทธิ์ในการที่จะส่งข้อความสั้นๆใช้เวลาประมาณไม่เกิน สี่ถึงห้า นาทีถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผ่านท่านประธานค่ะ ท่านประธานที่เคารพค่ะ รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ ระบุว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภามีสิทธิ์ตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีในเรื่องใดเกี่ยวกับงานในหน้าที่โดยจะถามเป็นหนังสือหรือด้วยวาจาก็ได้ตามข้อบังคับการประชุมแห่งสภานั้นๆซึ่งอย่างน้อยต้องกำหนดให้มีการตั้งกระทู้ถามด้วยวาจาโดยไม่ต้องแจ้งล่วงหน้าไว้ด้วยก็หมายถึงกระทู้ถามสดในวันนี้ค่ะ วรรคสองบอกว่ารัฐมนตรีย่อมมีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบกระทู้เมื่อคณะรัฐมนตรีเห็นว่าเรื่องนั้นยังไม่ควรเปิดเผยเพราะเกี่ยวกับความปลอดภัยหรือประโยชน์สำคัญของแผ่นดิน ถ้าดูตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบ โดยเฉพาะวรรคท้ายวรรคที่สองเนี่ยค่ะไม่มีตรงไหนที่ระบุว่าสามารถที่จะแจ้งว่าติดภารกิจแล้วไม่ต้องมาตอบกระทู้สภามีเพียงแค่บอกว่าต้องมีมติคณะรัฐมนตรีที่เห็นว่าไม่ควรเปิดเผย เพราะเกี่ยวกับความปลอดภัยหรือประโยชน์สำคัญของแผ่นดินดิฉันจึงขอถามผ่านท่านประธานค่ะไปยังคณะรัฐมนตรีว่ามีมติคณะรัฐมนตรีออกมาหรือไม่ที่ท่านไม่มาตอบกระทู้ในวันนี้ค่ะ ขอทวงถามมติคณะรัฐมนตรีนะคะประการแรก ประการที่สองค่ะ อยากจะฝากไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า อำนาจ ต้องมาพร้อมกับสำนึกและความรับผิดชอบค่ะ ลึกๆดิฉันนะคะก็ยังคาดหวังว่าชายชาติทหารอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะมีความกล้าหาญในการมาตอบคำถามในเรื่องมหากาพย์เหมืองทองคาราที่ตนเองเป็นผู้เริ่มต้น สร้างความเสียหายกับประเทศไทยจากการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ปิดเหมืองทองอัคราจนถูกบริษัทเอกชนต่างชาติฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากประเทศไทยเป็นจำนวนมหาศาลแต่พอจะถูกทวงถามก็หนีการตรวจสอบเหมือนนี้ค่ะ แล้วก็ต้องส่งมติคณะรัฐมนตรีมาด้วยนะคะไม่เช่นนั้นอาจจะเข้าข่ายเป็นการผิดรัฐธรรมนูญได้ ซึ่งดิฉันต้องเรียนนะคะว่าเรื่องเหมืองทองคาราพลเอกประยุทธ์เคยบอกว่าจะรับผิดชอบเองแต่สุดท้ายก็ใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชนเกือบพันล้านบาทไปต่อสู้คดีและตอนนี้ทุกอย่างก็กำลังเป็นไปตามที่ดิฉันได้เคยอภิปรายเอาไว้หลายครั้งที่รัฐบาลบอกว่าจะชนะคดีแน่นอนกลายเป็นว่าคดียังไม่ถึงที่สุดตอนนี้ไทยก็ทั้งลดแลกแจกแถมสิทธิ์การทำเหมืองให้บริษัทให้บริษัทเอกชนต่างชาติไม่หยุดค่ะแล้วก็ไม่ใช่แค่สิทธิ์ในการทำเหมืองเดิมนะคะที่เป็นพื้นที่พิพาทที่มีเพียงแค่ สามพัน กว่าไร่ ยังเพิ่มเติมด้วยสิทธิสำรวจบนที่ดินกว่า สี่แสน ไร่แล้วก็มี หกแสน ไร่ที่กำลังรอการอนุมัติอยู่ แล้วก็ยังไม่พอค่ะยังให้สิทธิ์การกิจการเหมืองแร่ที่ไม่ได้อยู่ในรายการส่งเสริมการลงทุนของ บี โอ ไอ แล้วสามารถกลับมา รับการสนับสนุนสิทธิประโยชน์ได้อีกครั้งหนึ่งโดยที่มีข่าวบอกว่าบริษัทเอกชนต่างชาติจะถอนฟ้องให้ไทยคำถามก็คือว่าถ้าบริษัทเอกชนต่างชาติเขาถอนฟ้องให้ไทยจริงแล้วคดีที่ไทยฟ้องบริษัทอัคราไม่ว่าจะเป็นคดีที่อยู่ใน ดี เอส ไอ คดีในปปงคดีในปปชหรือคดีที่กองปราบ ไทยจะ ถอนฟ้องให้เขาเพื่อแลกกันหรือไม่ ท่านประธานที่เคารพค่ะแบบนี้จะเรียกว่าเป็นการ จบคดีแบบวินวิน ก็ไม่ได้นะคะเท่าที่ดูแล้วไทยเสียเปรียบมหาศาลอย่าลืมว่าไทยถูกฟ้องนะคะเป็นจำเลยถ้าคิดว่าจะชนะคดี ไม่ต้องเจรจาค่ะถ้าไทยชนะไทยไม่ต้องเสียอะไรเลยค่ะ แล้วก็ยังเป็นคำถามที่คาใจพี่น้องประชาชนอยู่ว่าถ้าจะชนะคดีแล้วจะเจรจาทำไมคะมันฟังมันดูย้อนแย้งกันมาโดยตลอดถ้ารัฐบาลบอกว่าที่ให้เขาไปทั้งหมดที่ฉันได้พูดเมื่อสักครู่นี้ ไม่ใช่การเจรจาต่อรองก็คำถามก็คือว่าถ้าเขาจะถอนฟ้องให้แล้วท่านเอาอะไรไปให้เขาคะเขาถึงยอมเจรจาด้วยเขาถึงจะถอนฟ้องให้ท่าน ซึ่งคำถามนี้พลเอกประยุทธ์ไม่เคยตอบแล้ววันนี้ก็หนีกระทู้ไม่มาตอบค่ะ แล้วก็อย่าลืมว่าถ้ามีการถอนฟ้องจริงค่ะเงินภาษีของประชาชนนับพันล้านได้ถูกใช้ไปแล้วนะคะเป็นใบเสร็จ ของเรื่องนี้ไปแล้วที่พลเอกประยุทธ์ใช้ในการต่อสู้เพื่อที่จะ หนีคดีหนีความรับผิดชอบค่ะเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆนะคะดิฉันเห็นใจบริษัทเอกชนต่างชาติที่ต้องถูกอำนาจเถื่อนไปรังแกถูกให้ปิดกิจการเห็นใจพี่น้องประชาชนคนทำเหมืองเห็นใจชุมชนที่ต้องเงียบเหงาไปค่ะเห็นใจประชาชนที่ต้องกังวลเรื่องสิ่งแวดล้อมจากการที่รัฐบาลให้บริษัทกลับมาเปิดเหมืองใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งโดยที่เรื่องเก่ายังไม่เป็นที่ยุติ และที่สำคัญค่ะดิฉันเห็นใจพี่น้องประชาชนที่ต้องมาเป็นแพะรับบาปนะคะพี่น้องประชาชนทั้งประเทศต้องมารับกรรมแทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นผู้ก่อคดีนี้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ปิดเหมืองทองค่ะแต่ว่าเงินภาษีประชาชนต้องถูกไปใช้แทนพลเอกประยุทธ์ แล้วก็วันนี้นะคะท่านประธานที่เคารพเป็นวันสุดท้ายของสภาผู้แทนราษฎรแต่พลเอกประยุทธ์ก็ยังหนีการตรวจสอบพลเอกประยุทธ์ได้ประโยชน์จากเสียงของประชาชนแต่ว่าไม่เคยฟังเสียงของประชาชนปากบอกว่าสนับสนุนประชาธิปไตยแต่หัวใจเป็นเผด็จการค่ะถ้าเป็นแบบนี้ไม่ต้องกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่สามค่ะกลับไปเลี้ยงหลานได้เลยค่ะและสุดท้ายนี้ค่ะดิฉันอยากจะขอฝากท่านประธานผ่านไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะว่า พลเอกประยุทธ์หนีความจริงไม่พ้นหรอกค่ะเมื่อไหร่ที่ท่านลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ความจริงจะเริ่มไล่ล่าท่านค่ะถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเราจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมารื้อเรื่องเหมืองทองคาราค่ะจะเข้ามาตรวจสอบการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะไม่ยอมให้พลเอกประยุทธ์ใช้เงินภาษีของประชาชนใช้ประโยชน์ของประเทศชาติใช้แผ่นดินของประเทศในการไปกลบเกลื่อนความผิดของตัวเองค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ